สวัสดีเด้อครับเด้อ สวัสดีทุกคน <coughs> เช้านี้ก็สิมาหดผักครับ นี่ มาเริ่มหดผักกันเลยครับ เช้าวันอาทิตย์วันหยุด นี่ปลูกผักได้ ผักไทยเด้อครับเด้อ ปลูกผักไทยในเกาหลีนี่ คนเฮ็ดงานเมืองนอกก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศมันก็ลำบากแหน่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง มาสู้เพื่อครอบครัว สู้เพื่อลูก เพื่อคนทางบ้านครับ นี่แหละ ผักเราต้องปลูกไว้กินเอง ถ้าบ่ปลูกมันก็ไปซื้อเขามันก็หลายบาทพี่น้อง คิดเป็นเงินไทยก็หลายบาทครับ ผักแพงอีหลีเด้พี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบกันนี่ผักกับเนื้อกับหมูนี่ ผักนี่แพงกว่าสองเท่าสามเท่าเลยครับ นี่ปลูกอันนี้ อันที่ผมหดเมื่อกี้นี่มันเป็นอันนั้น กะเพรา นี่หดอยู่นี่เป็นสะระแหน่ สะระแหน่เกาหลีเด้อ บ่แม่นสะระแหน่ไทยเด้ นี่อันนี้ก็สิเป็นหนานผักผม ผักชีลาวกับผักชีหอมครับ นี่แหละ นี่ผักชีลาวกับผักชีไทย กำลังสิเกิดได้ประมาณจัก 4-5 เซนนี่ล่ะ ยามมื้อเช้าก็สิออกมาหดน้ำผักจั่งซี้ล่ะครับ มื้อเฮ็ดงานก็สิแวบออกมาคราวหนึ่งมาหดน้ำผักก่อน จัก 4 นาที 5 นาทีหดน้ำผัก นี่ล่ะ เช้าแลง แต่ว่าวันหยุดก็ได้มีโอกาสมาย่างเลาะหดเลาะเก็บผักไปใส่ลาบครับ นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตความเป็นอยู่มันก็บ่ได้สบายคือจั่งผู้ใดคิดดอกครับ <coughs> เห็นไปเบิ่งในคลิปในยูทูบผู้ใดก็ลงว่าได้แต่เงินเดือนหลายๆ งานสบาย มันบ่แม่นดอกครับพี่น้อง เขาก็ลงให้เบิ่งแค่สิ่งที่เขาได้นั่นแหละ แต่ความลำบากทีหลังเขาบ่ได้บอกพี่น้องดอกครับ มันบ่ได้สบายเด้พี่น้อง คิดซะว่าบ้านเราค่าแรง 300 บ้านเขาค่าแรงมื้อละ 2,000 นี่ คิดเอาโลดว่างานมันสิต่างกันขนาดใด คนเกาหลีนี่เขาเฮ็ดงานเร็วอีหลีครับพี่น้อง เขาบ่ได้คือคนไทยเด้ เขาเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเป็นเฮ็ด เฮ็ดงานว่ามัน โว้ย แปล้มแปตายครับเฮ็ดงาน กว่าสิได้เงินเขา ถ้าบางคนไปถืกเจ้านายดี เถ้าแก่ดีก็โอเคครับ แต่บางคนไปแล้วถืกเถ้าแก่บ่ดี เจ้านายบ่ดีจั่งซี้ก็มีคือกันพี่น้อง เฮ็ดงานบ่จ่ายเงิน เอารัดเอาเปรียบจั่งซี้ก็มีคือกัน มีซุรูปแบบคือกัน คือบ้านเราล่ะครับ นี่ล่ะ <coughs> คนไทยเข้ามาอยู่นี่ ส่ำมาเป็นขี้ข้า มาเป็นทาสเขาล่ะครับ ดูถูกเขาหยัง เราก็อดเอาพี่น้อง นี่ล่ะ เก็บเอาซุมหมู่นี่ล่ะ มาอดเอา ลางเทื่อได้นอนไห้นั่งไห้พู้นเด้ครับพี่น้อง มันบ่คือบ้านเราเด้ อากาศก็บ่คือ การกินการอยู่ก็บ่คือ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็หลาย นั่นล่ะ เพื่อสิได้เงินเขาบ่แม่นธรรมดา นี่แหละครับ <coughs> หม้องข้างหลังย่างไปหดหุ่นสิเป็นอันนั้น ผมปลูก อันนี้สิเป็นฟักทอง เป็นบักอือบ้านเรานี่แหละ บักอือ บักอือกับผักบุ้งกับผักชีคือกัน ส่วนพู้นนานพู้นก็ได้ นี่แหละ หม้องนี้ก็สิเป็นบักอือกับผักบุ้งผักชี ต่อลงไปพู้นเลิกๆข้างฝั่งขวามือที่ผมกำลังย่างลงไปพู้นก็สิเป็นบักแตง เพราะว่าตั้งกล้องไว้บ่ได้อันนั้นนำลงไปครับ มันสิเป็นบักแตง บักแตงร้านบ้านเราล่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหมากบ่ แล้วปลูกแล้วสองสามต้นแล้ว ลองเบิ่งมันสิเป็นหมากบ่ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งดู๋ๆดอกครับ <coughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดก็ได้ ผู้ใดสิมาเฮ็ดงานต่างประเทศ มาเฮ็ดงานก็ตัดสินใจดีๆครับ ตั้งใจเก็บ มีเงินมาอย่าได้ไปกู้ไปยืมเงินเขามาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้ามาแล้วมันบางคนก็บ่ประสบความสำเร็จครับ มีส่ำใดเราก็หามาส่ำเงินเรานั่นล่ะ อย่าไปยืมของผู้อื่นเถาะ ยืมของเจ้าของนั่นล่ะ มีหยังก็เอาไปจำนำไว้คือผมนี่ รถมีจักคันผมเอาไปจำนำเบิด เอาไปเข้าไฟแนนซ์ไว้เลย มอไซค์สองคัน รถยนต์ มานำกันสองคนกับแฟน ตัดสินใจเลยว่า ผ่านก็ผ่าน บ่ผ่านก็คือจบแล้วชีวิตนี้ <coughs> มันปานนั้นเด้ครับ เพราะว่าอยู่บ้านเรามันลำบากพี่น้อง บ้านเราค่าแรง 300 400 ลูกก็ต้องกิน ลูกกำลังสิใหญ่บัดนี้ ลูกก็เรียนสิขึ้น ป.1 แล้วนี่ ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เทิงค่าบ้าน ค่ารถ ค่าหยัง ค่าอยู่บ้านเราต่างประเทศหลายแนวครับ <coughs> พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็บ่ให้เพิ่นเฮ็ดงานแล้ว ให้เพิ่นเลี้ยงลูกให้ครับ นั่นแหละ มันก็ทุกอย่างเราก็ต้องรับผิดชอบเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกให้เรา นี่แหละครับ <coughs> มันบ่แม่นแนวง่ายปานใดครับ พี่น้อง ชีวิตในต่างแดนนี่ แต่ละมื้อละเว็นกว่าสิค่ำ จักอิหยังแหน่ แต่ละมื้อเว้ากันก็บ่ค่อยรู้เรื่องดอก เว้าภาษาก็บ่ทันค่อยเก่งปานใด เนี่ยพี่น้อง บัดนี้สิมาเก็บผัก รดน้ำแล้วแล้วก็สิมาเก็บผักครับ เก็บผัก เฮ็ดลาบปลาหมึกกับลาบหมูครับเนี่ย มื้อนี้วันอาทิตย์สิเฮ็ดกับข้าวใส่กล่องแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ถ้ามื้อใดงานเร่ง มื้อใดฟ้าวๆ เราเฮ็ดแนวกินบ่ทัน เราก็เอาออกมาอุ่นกินพี่น้อง นี่ เห็นบ่ สะระแหน่เรา
พี่น้อง พาไปเก็บผักไปใส่ลาบปลาหมึกกันครับ
มาเบิ่ง
สะระแหน่ได้แล้ว
นี่ เด้อ ซุมเป็นวงกลม วงกลมอยู่นี่ก็คือไอ้นั่น กะเพรา
นี่ก่อน
นี่หม่องนี้ผมปลูก
ต้นหอม ต้นหอม
ในโฟมนี่ก็สิเป็นพวก
ต้นหอมเราก็สิเด็ดเอาจั่งซี้เลยเด้อพี่น้อง
อยู่ในนี้มีฮอดผักกะแยงเลยพี่น้อง นี่อยู่ในนี้มีฮอดผักกะแยงมีฮอดเม็ด
เด็ดเอาจั่งซี้เลย
ในบักหุ่งผักกะแยง
นี่ก็เป็นต้นเป็นต้นไปเลยครับ
นี่อยู่ในนี้
เดี๋ยวมันก็โป่งใหม่พี่น้องบ่ต้องย้านมันบ่โป่ง
บ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่คือกัน
เด็ดไปเลย
ผักกะแยง ซื้อในพันธุ์มันมาหว่านลงบ่รู้มันสิเกิดบ่บุ <coughs> นี่ ต้นหอมเราก็เก็บเอาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ดีกว่าไปซื้อเขาครับ ปลูกไว้จั่งซี้พี่น้อง
นี่ต้นใหญ่นำต้นหนึ่งเอ้า
ซื้อเขานี่ก็หลายบาทพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นถูกถูก นี่เห็นบ่นี่เก็บเอา นี่ครับ
มาเก็บผักไปกินกับลาบพี่
ต้นหอมไปแล้วไปเก็บ ผักไปกินกับลาบบัดนี้
ยอดผักกาดหินเกาหลี
นี่ครับเบิ่งนี่นี่ผักกาดหินเกาหลี
เอาสะระแหน่ก่อนเอาของนี้มันจั่งงาม
นี่ผักกาดหินเกาหลี
อยู่ในนี้แฮ่งงามกว่าเดะนี่
นี่มีตะไคร้นะนี่มีตะไคร้นี่มาเก็บนี่อีกสะระแหน่อีกในนี่แฮ่งหลายพี่น้องในโดมนี่
เอาสะระแหน่จุ่มนี่มันงาม
นี่สะระแหน่ซุมนี่ เอาไปใส่ลาบพี่น้อง สะระแหน่เกาหลีแพร่ดีขนาดเลยครับ รากมันสิเดินนำดินเด้อพี่น้อง
สะระแหน่เกาหลีเด้อ
ปลูกไว้นี่รากมันสิแทงไปเลยมันสิโป่ขึ้นมาอีก
สะระแหน่ไทยกำลังปลูกบ่ทันได้ใหญ่ สะระแหน่ไทยน้อยน้อย
นี่ผักอันนี้เราสิมาเก็บ นี่อันนี้สะระแหน่ไทยนี่ผมปลูกไว้
เก็บผักพี่น้องอะ
บ่ทันได้เกิดอยู่กำลังเป็นใบ มาเริ่มกันเลยเก็บผักไปกินกับลาบ
เอายอดมันเบิดเลย
ผักกาดหินเกาหลีนี่พี่น้อง นี่ดอกเหลืองๆนี่หินขนาดเด้พี่น้องนี่ ถ้าดอกแก่ๆนี่หินคักขนาด
นี่กินแซ่บขนาดเด้อพี่น้องนี่ผักอันนี้
นี่เก็บไปพี่น้องเก็บไปกินกับลาบบ่ได้ซื้อผักซุมนี้มันเกิดเองครับ
ต้องเอายอดอ่อนๆซี้ล่ะแต่ว่าอย่าเอาต้นติดดิน
ผู้ใดอยู่ประเทศเกาหลีนี่อยากกินผักอันนี้ติหาย่างไปเก็บอยู่ไสก็ได้พี่น้องนำข้างเสาไฟนำหยังเกิดนำทางเกิดไปทั่วทีปทั่วแดน
มีแหน นี่เบิ่งยอดพี่น้อง
ในมันปลิวไปฮอดไสมันเกิดอยู่หั้นล่ะครับ นี่
ตามจริงมันมียอดใหญ่กว่านี้ผมเก็บไปหลายรอบแล้วมันก็โป่งยอดน้อยขึ้นมา
พี่น้องยอดมันแต่ปกติมันยอดใหญ่กว่านี้เพราะว่าผมเก็บไปกินหลายเทื่อแล้ว พอยอดโป่งเราก็เด็ดไปกินพอยอดโป่งเราก็เด็ดไปกินถ้าบ่เด็ดไปกินมันก็สิเป็นหมากมันก็สิแก่ไปเลยล่ะครับพี่น้อง แล้วก็เด็ดยอดมันออกพยายามเด็ดยอดมันออกเรื่อยๆ ซั้นมันก็สิแก่เป็นดอกเป็นหมากไป ปูลงอีกเกิดอีกวนไปอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่
นี่
ผักเรา ไปได้กิน นี่พี่น้องต้นแก่มันก็สิเป็นลักษณะนี้นี่ <coughs> แต่ว่าเราเก็บเอายอดมันไปกินได้อยู่ดอกซุมแก่ๆเก็บไว้ให้มันเป็นหมาก
ต้นนี้มันแก่แล้วนี่ต้นนี้ อันนี้ก็แปลงผักเราเนี่ย
นี่ต้นแก่มันสิเป็นสีเหลืองสินี่แก่ขนาดพี่น้องนี่ดอกเหลืองๆนี่หินคักขนาดนี้
อันนี้ก็ปลูกผักชีผักบุ้งพี่น้องอันนี้ก็ ฟักทอง
อันนี้ผักชีกับ
บักอื้อก็หลายแล้วพี่น้องอื้อเกิดหลายแล้ว
ผักบุ้งครับ อันซุมไม้สักไว้นั่นสิเป็นบักอึนี่ฟักทองบักอึบุ่น
อื้อ
บักอึเรา
ฝั่งพู้นก็สิเป็นบักบวบโอ้ยใน
นี่ต้นบักอึน้อยกำลังโป่ง พู้นแม่นเบิดแล้วพี่น้องบักอึเบิดแล้ว พู้นอยู่พู้นสิเป็นบักบวบพู้นอยู่มุมพู้น
นี่ก็สิเป็นบักถั่วพุ่มพี่น้องนี่บักถั่วพุ่ม
นี่
อันนี้เป็นบักถั่วพุ่มกับบักแตง
อันนี้ก็สิเป็น
แตงไทย
หน้านี้สิเป็นบักถั่วพุ่มพี่น้องนี่บักถั่วพุ่ม
แตงไทยเราก็เกิด
ตะไคร้บักถั่วพุ่ม
แตงไทยถั่วพุ่ม
แล้วก็แตงไทยครับ
ตะไคร้ตะไคร้เราก็ปลูก
นี่แตงไทยเราก็เกิดเป็นต้นน้อยๆพี่น้อง แตงไทยมันเกิดนะเกิด
นี่ล่ะพี่น้องประมาณนี้ล่ะ
ตะไคร้ก็กำลังสิป่งใบ
หน้านี้มันปลูกได้ครับ มันอยู่หน้าร้อน ถ้าเข้าหน้าหนาวแล้วก็แล้วจัดเลยล่ะบัดนี้
เด้อพี่น้องเราไป
เนี่ยผักเรา
สิพาเขาไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วครับบัดนี้
ไปไปทำกับข้าวกัน
เฮ็ดกับข้าวกันครับ ไปทำกับข้าวกัน บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ